ใช้สวิตช์ลูกลอยได้นานจนลูกบวชก็ไม่เสีย เพราะใช้คู่กับตู้ควบคุม TNC เทคนิคช่างสวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเทคนิคช่างนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ในช่อง Channel YouTube เทคนิคช่างทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเผยเคล็ดลับนะครับว่าเรามีตู้ control ควบคุมมอเตอร์สั่งการทำงานโดยใช้สวิตช์ลูกลอย แล้วทำไมถึง ลูกลอยของเราไม่เสียและชำรุดไว จากคำถามนี้นะครับผมเนื่องจาก มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับสวิตช์ลูกลอยนะครับ ผมต่อใช้งานสวิตช์ลูกลอยควบคุมมอเตอร์โดยตรงทำไมมันพังไวนะครับ หลังจากที่ผมซื้อตู้ควบคุมของคุณไปใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บ มันถึงไม่พังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผม อันดับแรกท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ระบบควบคุมมอเตอร์ตรงนี้นะครับผมเขามีไว้เพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ในตู้ระบบควบคุมมอเตอร์ตรงนี้นะครับ มันแบ่งออกวงจร ออกเป็นอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ ระบบควบคุมมอเตอร์นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อที่จะ1นะครับผมเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานของเรานะครับ ก็คือเราสามารถเปิดใช้งานได้ในโหมด auto นะครับนอกจากนั้นแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบตู้นี้นะครับ หรือว่าระบบของเราที่ออกแบบมานะครับ ก็จะออกแบบมาให้เป็น 2 ระบบนะครับ ก็คือว่าสามารถเปิดใช้งานแบบ manual เลือกคำสั่งการใช้งานโดยตัวผู้ใช้เองนะครับ นี่ก็คือ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ 2 เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ โดยระบบออกแบบมานะครับ ก็จะมี magnetic นะครับ มี fuse control นะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ มีตัว overload นะครับ พวกนี้นะครับผมออกแบบมาที่เพื่อที่จะป้องกันมอเตอร์ของเรานะครับ เกิดการ ลัดวงจรขึ้นนะครับ หรือว่าเกิด overload นะครับ โหลดเกินใช้งานโหลดเกินนะครับ ตู้ของเราก็จะตัดก่อนที่จะมอเตอร์จะเสียนะครับเมื่อตู้ตัดการทำงานนะครับ สภาวะ overload นะครับ ก็ เป็นการดัก ก่อนที่มอเตอร์ของเราจะเสียนั่นเองนะครับ ก็คือว่าเราสามารถไปซ่อมแก้ไข ตัวมอเตอร์ก่อนที่ว่ามันจะช็อตนั่นเองนะครับทำให้เรา ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ จากที่ว่าเราจะไปซื้อมอเตอร์ตัวใหม่เลยนะครับเราก็จะมาบำรุง maintenance ซ่อมก่อนที่มันจะพังนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วนะครับโดยระบบตู้ control ของเราเนาะนะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็เป็นระบบ safety ในการควบคุม ของมอเตอร์นั่นเองนะครับผม ทีนี้มาพูดถึงวงจรของการควบคุมมอเตอร์บ้างนะครับ ในวงจรการควบคุมมอเตอร์นะครับ ก็จะแบ่งวงจรออกเป็น 2 วงจรใหญ่ๆนะครับ ก็คือวงจรกำลังนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า power circuit นะครับผมอีกวงจรหนึ่งก็คือวงจร control นะครับ ภาษาทางการเขาเรียกว่า control circuit นะครับ โดย 2 ระบบนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ระบบ power นะครับ power ก็คือกำลังนะครับ Power หรือว่าไอตัวระบบกำลังเนี่ยนะครับผมก็จะมีกระแสไหลผ่านที่ตัววงจรของมันสูงนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับในวงจร power ตรงนี้นะครับ ก็จะมี1นะครับก็เบรกเกอร์หลักนะครับ2 magnetic นะครับ overload พวกนี้นะครับผมจะเป็นระบบวงจร power นะครับที่มีกระแสไหลผ่านสูงเนาะก็รอที่จะทำการจ่ายให้ตัวมอเตอร์ของเรานะครับ ทีนี้วงจร control คืออะไรนะครับ วงจร control ก็เป็นวงจรที่มีกระแสไหลผ่านในตัววงจร น้อยๆนะครับผม น้อยๆ ตรงนี้นะครับประมาณกี่แอมป์โดยในอุปกรณ์นะครับ พวกรีเลย์ก็ดีนะครับ พวกนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าดูดีๆเนาะนะครับ มันก็จะเขียนบอกว่ามีกระแสทนกระแสได้ 5 แอมป์นะครับ ก็คือ พวกกระแสเล็กๆ ขนาดนี้นะครับผมเขา ใช้ ในการวงจร control นะครับผมเนี่ยตัวอย่างเช่นนะครับ พวกหลอด lamp พวกอะไรนี่นะครับ ก็คือโชว์สภาวะในการทำงานของวงจร control นะครับ พวก อุปกรณ์พวกนี้นะครับผมจะมีกระแสไหลผ่านที่ตัวมันน้อยนะครับ เช่นนะพวกสวิตช์พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ วงจรกระแสเล็กๆนะครับ ไปควบคุมวงจรกระแสใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ในตัววงจร control ตรงนี้นะครับ จะมีกระแสไหลผ่านน้อยนะครับ เพื่อที่จะไปควบคุมกระแส ในวงจร power ซึ่งมีกระแส สูงนะครับ สูงขนาดเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับมอเตอร์นะครับผม ถ้าเป็นมอเตอร์ 1 แรงก็ประมาณ 5 แอมป์มอเตอร์ 2 แรงก็ประมาณ 10 ถึง 14 แอมป์นะครับผม ยิ่งมอเตอร์ใหญ่มอเตอร์มีกำลังวัตต์สูงๆนะครับแรงวัตต์สูงๆนะครับแต่ตัวกระแสตรงนี้นะครับผมก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงสวิตช์ลูกลอยนะครับสวิตช์ลูกลอยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในวงจรอะไร เขาออกแบบมาให้ใช้ในวงจร control นะครับผมไม่ได้ให้ไปใช้ในวงจรกำลัง หรือว่าวงจร power circuit นะครับ ทีนี้ โดยตัวผู้ใช้บางคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เอ้ย มันเอาไปใช้ ต่อโดยตรงได้ไหมนะครับ บางคนก็เอาไปใช้ต่อโดยตรงนะครับ ไปต่อในวงจรกำลัง ซึ่งในวงจรมีกระแสไหลผ่านสูงนะครับทำให้หน้า contact ตรงนี้มันชำรุดนะครับ เนื่องจากกระแสไหลผ่านที่ตัวมันเกินพิกัดนะครับทำให้มันชำรุดไปนั่นเองนะครับ แล้วทำไมเราเอาสวิตช์ลูกลอยตัวนี้นะครับ ผมมาใช้งานกับตู้ control ตรงนี้ แล้ว สวิตช์ลูกลอยของเราถึงมีอายุการใช้งานนานนะครับ เพราะว่าในสวิตช์ลูกลอยที่เอามาควบคุมในตู้ control ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ในวงจร control เพื่อที่จะควบคุมวงจรกำลังอีกทีนะครับ ทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพิสูจน์ดูว่าไอ้วงจร control นะครับของ สวิตช์ลูกลอยนะครับ ที่ใช้กับตู้ตรงนี้มันมีกระแสไหลผ่านที่ตัวมัน กี่แอมป์กี่มิลลิแอมป์กี่มิลลิแอมป์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูชัดๆกันเลยนะครับ ขอแนะนำก่อนนะครับสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้ควบคุมที่สั่งการทำงานโดยใช้สวิตช์ลูกลอยนะครับหรือว่าตู้ควบคุมที่ใช้สวิตช์ pressure นะครับก็ใช้ตู้เดียวกันนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับ โดยระบบตู้นี้นะครับผมสามารถเปิดปิด auto manual ได้นะครับทีนี้ ผม จะไม่มาสาธิตนะครับการเปิดใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล็งที่การเปิดใช้งานแบบโหมด auto เลยนะครับโดยระบบตู้นี้นะครับผมก็จะเป็นระบบไฟเลี้ยงสวิตช์ลูกลอยนะครับหรือว่าสวิตช์ pressure เป็นไฟ 24 โวลต์นะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับดังนั้นแล้วนะครับ ผมจะมาสาธิตโดยการใช้มัลติมิเตอร์ตรงนี้นะครับผมเช็คกระแสให้ท่านผู้ชมดูนะครับโดยผมจะต่ออนุกรมนะครับผมสายของสวิตช์ลูกลอยนะครับคือตำแหน่งตรงนู้นนะครับ วิ่งเข้าที่มัลติมิเตอร์ตรงนี้เลยนะครับ สวิตช์ลูกลอยของเรานะครับผมก็จะใช้งานในโหมด auto นะครับ คือโหมดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือเราจ่ายไฟมายังระบบปกตินะครับผมบิดไปที่ตำแหน่ง auto ก็คือมันทำงานเลยเพราะว่าผมใช้มัลติมิเตอร์ตรงนี้นะครับผมมาต่ออนุกรมการทำให้มันครบวงจรแล้วนะครับ ดูอีกทีก็ได้นะครับ สายไฟ2เส้นนี้นะครับผมเป็นสายไฟของมัลติมิเตอร์ตรงนี้นะครับผมต่อเข้าที่ขั้วของสวิตช์ลูกลอยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูกระแสการที่ไหลในวงจรตรงนี้นะครับผมว่ามันมีกระแสไหลที่กี่แอมป์นะครับ ผมปรับย่านของมัลติมิเตอร์ตรงนี้ไปที่60 มิลลิแอมป์นะครับผมดังนั้นแล้วนะครับในตำแหน่งตรงนี้นะครับมันจะนับได้สูงสุดก็คือ60 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เราก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับผมระบบตู้ control ของเรานะครับทำงานในโหมด auto นะครับระบบทำงานอยู่นะครับทีนี้เรามาดูกระแสนะครับ จุดทศนิยมตรงนี้นะครับแล้วก็นับไปก็จะเป็นหน่วย10นะครับ กระแสที่ไหลผ่านของวงจรตรงนี้นะครับผมจะอยู่ที่50มิลลิแอมป์นะครับเนี่ย MA นะครับผมวัดย่านมิลลิแอมป์อยู่นะครับ50มิลลิแอมป์เยอะแค่ไหนนะครับ เรามาดูที่1แอมป์ก่อนนะครับสำหรับ1แอมป์นะครับมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิแอมป์นะครับนี่แค่50มิลลิแอมป์นะครับ ประมาณ50มิลลิแอมป์นะครับผมก็มันไม่ถึงแอมป์นะครับไม่ถึง100แอมป์ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ถึง100มิลลิแอมป์ด้วยซ้ำนะครับมันไหลแค่นี้นะครับทำให้สวิตช์ลอยของเราตรงนี้มีอายุการใช้งานนานนั่นเองนะครับทีนี้ท่านผู้ชมบางท่านเอาไปต่อกับมอเตอร์นะครับยกตัวอย่างเช่นมอเตอร์1แรงม้านะครับกินกระแสที่5แอมป์นะครับ 5 แอมป์กับ 50 มิลลิแอมป์มันต่างกันไหมนะครับ ต่างกันเยอะนะครับผมทีนี้ในจังหวะการสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ทุกครั้งนะครับมันก็จะมีกระแส สูง กว่าที่มันจะเดิน run ปกตินะครับ ประมาณ 5-8 เท่านะครับเอายกตัวอย่างเช่นนะครับมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับกินกระแสอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับจังหวะตอนสตาร์ทกินไป 5 เท่านะครับเอา 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 แอมป์นะครับสวิตช์ลูกลอยโดยทั่วไปแล้วนะครับผมทนกระแสอยู่ประมาณ 5 แอมป์ 10 แอมป์นะครับทีนี้จังหวะการสตาร์ททุกครั้งนะครับผมกับมอเตอร์หนึ่งแรงที่ผมพูดเมื่อข้างต้นตรงนี้นะครับผมมันพุ่งไปถึง 25 แอมป์สวิตช์ลูกลอยใช้งานได้ไหมนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับทำให้ เหตุผลนี้ก็คือมันทำให้สวิตช์ลูกลอยของเราตรงนี้นะครับผมพังไว้นั่นเองนะครับเนื่องจากเราไปใช้ต่อใช้งานผิดประเภท นะครับจากที่ว่าเขาเอาให้มาใช้ในวงจร control นะครับเราดันทะลึ่งไปต่อกับวงจร power นะครับมันก็เลยพังนั่นเองนะครับ นะครับจาก บทสรุปข้างต้นนี้นะครับผมก็คงไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะนะครับผมว่าทำไมมีตู้ control ควบคุมตรงนี้ที่ใช้สั่งการทำงานใช้สวิตช์ลูกลอยแล้วมันถึงมีอายุการใช้งานของสวิตช์ลูกลอยตรงนี้ยาวนานนะครับเนื่องจากกระแสที่ไหลผ่านของตัวสวิตช์ลูกลอยมีกระแสไหลผ่านน้อยนะครับของตู้ของผมตรงนี้นะครับไหลแค่ 50 มิลลิแอมป์นะครับยังไม่ถึงแอมป์เลยนะครับผม จึงทำให้ สวิตช์ลูกลอยของเราตรงนี้หน้า contact มันไม่พังนะครับอายุการใช้งานของมันเลยยาวนานนะครับเมื่อข้างต้นนะครับผมขึ้นคำว่าใช้นานจนลูกบวช คงจะน่าเกลียดไปนะครับผมก็คือ กระตุ้นให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูคลิปนะครับผมก็คืออายุการใช้งานของสวิตช์ลูกลอยนะครับมันก็จะมีเสื่อมบ้างตาม กาลเวลาของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพลาสติกนะครับหรือว่าจะเป็นสวิตช์ลูกลอยแบบ float switch นะครับพวกสายไฟเนาะนะครับใช้ปริมาณเสร็จแล้วปุ๊บมันจะแข็งแล้วก็จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนตามกาลและเวลาของมันนะครับแต่ถ้าพูดถึงหน้า contact ภายในนะครับมันไม่ชำรุดหรอกนะครับเพราะว่ากระแสที่ไหลผ่านวงจรตรงนี้มันน้อยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ถ้าเกิดผิดพลาดแต่ประการใดนะครับทางผมผู้จะทำต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะครับในช่อง YouTube ของเราก็จะแบ่งปันเกี่ยวกับความรู้ เรื่องระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบการใช้งานของตู้ control ควบคุมมอเตอร์อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่กดติดตาม Subscribe นะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ ทุกๆคลิปที่เราจะทำขึ้นท่านผู้ชมก็จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราจะทำขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ อยากจะค้นหาเกี่ยวกับความรู้ข้อมูลต่างๆเนาะนะครับ คลิปวิดีโอของเราตรงนี้ก็มีอยู่มากมายในช่องนะครับ กดไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนค้นหาเอานะครับ ความรู้เก่าๆมีอยู่มากมายนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอสาระดีๆกับช่อง YouTube เทคนิคช่างของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ